พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองค์มนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปร,ปริญญาบัตรแก่ผู้สําเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจําปีการศึกษา2565ถึง2566ระหว่างวันที่18-19ถึงกุมภาพันธ์2567 วันนี้เวลา12นาฬกา25นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธจุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบป,ปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปีการศึกษา2565-2566ถึงเป็นวันแรกณศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้ผู้แทนพระองค์มอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์และประิญญามหาบัณฑิตกิติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิที่สร้างคุณประโยชน์ต่อองค์กรสังคมและประเทศชาติมาอย่างต่อเนื่องจำนวนสิบคนจากนั้นมอบปริญญาบัตรแก่ดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตจำนวน1นึ่คนโอกาสนี้ได้มอบโล่สิทธิเก่าแม่โจ้ดีเด่นจำนวน5คน มหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่มีรากฐานทางการเกษตรที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศมีวิสัยทัศน์เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำที่มีความเป็นเลิศทางการเกษตรในระดับนานาชาติและพร้อมก้าวสู่ทศวรรษใหม่แห่งการเปลี่ยนแปลงการเป็นมหาวิทยาลัยกลุ่มสองที่มุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีและส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์ของประเทศในการพัฒนากเกษตรกรรมอุตสาหกรรมและบริการ โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทความตอนหนึ่งว่าท่านทั้งหลายคงจะทราบไปทั่วกันแล้วถึงการแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศในหลายพื้นที่อันทำให้ปริมาณฝนลดลงและมีสภาพแห้งแล้งที่ยาวนาน สภาวะดังกล่าวย่อมส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตรของประเทศอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เพราะน้ำเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งในการเพาะปลูกและเกษตรกรรมดังนั้นการพัฒนาองค์ความรู้ทางด้านการเกษตรที่เน้นการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพควบคู่กับการปรับปรุงวิธีการทางการเกษตรที่มีประสิทธิผลจึงเป็นเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากจะได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาผสมผสานกับการจัดการพื้นที่ทางการเกษตรที่มีฐาน จากภูมิปัญญาพื้นบ้านก็จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนจึงของให้บัณฑิตทุกคนร่วมกันพิจารณาแก้ไขปัญหาดังกล่าวและพัฒนาภาคาการเกษตรของไทยให้เจริญก้าวหน้าอย่างเข้มแข็งเ,เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารของประเทศอันจะนำมาซึ่งความเจริญมั่นคงของชาติบ้านเมืองสืบไป